ในส่วนของการเข้าสายเซ็นเซอร์นะครับ ช่องแรกจะเป็นลบนะฮะ ผมใช้ขาวส้ม ช่องที่สองจะเป็นบวกผมใช้ส้มนะครับ อันนี้ที่เห็นเบิ้ลสายเพราะว่าผมต่อไปฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ และในส่วนของขาวเขียวนะครับ ผมเข้าในช่องคอมนะครับ อ่าและในส่วนสีเขียวเนี่ยนะครับ มอเตอร์พีคเข้า เอ็น ซี ครับ เข้า เอ็น ซี เลยครับ นะฮะ การเดินสายเราก็จะกรีดพื้นไปเนี่ยนะครับ ไปหามอเตอร์ฝั่งตรงข้ามนะฮะ มอเตอร์ฝั่งตรงข้ามจะเดินสายไปสองเส้นนะครับ เป็นบวกกับลบนะฮะ สิบสองโวลต์เนี่ยนะฮะ อันนี้ในในสถานที่นี้นะครับ เดินสายจากฝั่งนี้ต่อไปเลยนะครับ นะฮะ และสายทั้งสี่เส้นนี้ก็ต่อไปที่มอเตอร์นะครับ ก็จะมีขาวส้มเป็นลบ ส้มเป็นบวกนะครับ แล้วก็ขาวเขียวเป็นคอมนะครับ คอมหรือกาวเนี่ยนะฮะ คืออันเดียวกัน แล้วก็ เอ็น ซี ครับ สำหรับเซ็นเซอร์ที่มีช่องให้สี่ช่องนะครับ คำว่า เอ็น ซี เขาจะกลายเป็นคำว่า out ให้เรามาสลับ jumper แทนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นห้าซ็อกเก็ตนะครับ เป็นรุ่นห้าช่องนะครับ ฮะ มาดูต่อที่ ปิดฝาได้เลยวุฒิมาดูต่อที่บอร์ดนะครับ นะฮะ สีส้มนะฮะ เราก็จะเข้าช่อง สิบห้า บวกเนี่ยนะครับ และขาวเขียวและขาวส้มนะครับ จึงมาเข้าช่องกาวนะครับ จี เอ็น ดี เนี่ยนะครับ หรือบางคนเขาก็จะคล่อมที่นู่นกันเลยก็ได้นะครับ เพราะสุดท้ายสองสายนี้ก็มาเจอกันอยู่ดีนะครับ และอีกเส้นหนึ่งนะครับ เอ็น ซี นะครับสำหรับบอร์ดพีคนะครับ เข้าที่ เอฟ เอส ดับเบิลยู ครับ ในส่วนของประตูเนี่ยนะฮะ ประตูจะมีสองฝั่งนะฮะ ตอนประตูเปิดเนี่ย อันนี้โค้ดนะฮะ ตอนประตูปิดขึ้นโค้ดนะฮะ ตอนประตูเปิดต้องขึ้น open นะครับ และส่วนแม่เหล็กเนี่ยนะฮะ เมื่อแม่เหล็กเลื่อนมานะครับ เนี่ยนะฮะ ขึ้นเขียว ตอนที่มันเป็น open ตรงนี้ก็ต้องเขียวด้วย ตอนประตูเปิดแม่เหล็กต้องเป็นเปิด ตอนประตูปิดแม่เหล็กตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มนะฮะ